นักชกคนเดียวที่น็อกบัวขาวได้ครับ KAT Presents Legend of Rajadamnern เริ่มแล้วครับบัวขาวบัญชาเมฆกับซาโตะครับ
เอาละฮะมาแล้วครับเจอกันกลางเวทีครับแน่นอนครับว่าในเรื่องของส่วนสูงนี้ต่างกันเน้นๆเลยครับโอ้โห
โอ้โห
แข้งขวานะครับของโยชิฮิโร่ซาโตะครับ บ่งบอกถึงความมั่นใจครับโอ้โหบัวขาวนี่ต้องชกระวังเลยครับโอ้มาฮุกซ้ายครับโอ้โห
โอ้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  โอ้โห
เปิดเกมมาแบบนี้ครับพี่แชมป์ว่าไงครับ
หัวทิ่มไปทั้งคู่ครับเอาครับเชื่อว่าเดือดแน่นอนครับ น็อกไม่น็อกเท่านั้นเองครับคู่นี้ครับเดินต่อครับตอนนั้นบัวขาวก็ต่อยหมัดครับ
โอ้โหต้องดูแล้วครับ ครั้งก่อนครั้งแรก14 ปีที่แล้วบัวขาวโดนน็อกที่ญี่ปุ่นครับวันนี้บนแผ่นดินไทยที่บ้านของมวยไทยบัวขาวจะน็อกคืนได้ไหม
แต่ต้องบอกว่าพี่บัวขาวเองเนี่ยก็เคยโชว์พลังหมัดชกกับซาโตะเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องดูว่าแกจะใช้อาวุธอะไรครับโอ้โห
โอ้ โอ้โห
ดูแข้งลูกนี้ครับสวยงามครับแต่ดูครับทางด้านของซาโตะเองแกดูนิ่งครับไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับอ่ะเขาวงในไต่ไปทีนึงครับ
โอ้โห
โอ้โหใครบอกว่ามวยญี่ปุ่นนี่เข้าในไม่เป็นรองใครครับ
โอ้ตีแรงตีจิกเลยแชมป์
โอ้โหไม่ธรรมดาครับเอาครับหมัดครับของ
โอ้โหต่อยท้อง
บัวขาวครับเตะซ้ายครับ ซ้ายคืนมาครับซาโตะแล้วล็อกคอโอ
โอ้โห
้
โอ้ไม่ง่ายนะครับแบบนี้ไม่ง่ายแล้วครับซาโตะมาแบบนี้นี่โชว์ความแข็งแกร่งแล้วครับ
ต้องบอกว่าลูกล็อกเมื่อกี้นี่สวยงามเหลือเกินครับแต่บัวขาวนี่ชัดเจนเลยครับมาด้วยพลังหมัดครับสำหรับไฟนี้ครับโอ้โห
โอ้ สุดยอดโอ้
จีบถึงกับกระเด็นเลยทีเดียวครับแหมซาโตะนี่ไม่ธรรมดาครับอย่างที่บอกมาดู
โอ
RWS ต้องแบบนี้ครับ1 2 3 แล้วเตะสูงครับมาเป็นคอมโบประสบการณ์ของพี่บัวขาวของเราครับ
้ย
ยืนห่างไม่ดีครับพี่บัวครับโอ้นี่ครับเตะซ้ายครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ยังไงครับซาโตะอ้าวลื่น
ว้า
ล้มลงไปครับลื่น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 ครับ
จังหวะยกขาแทงครับยืนขาเดียวครับเสียหลักไปแต่ว่าหลายคนนี่ใจหายใจคว่ำครับเอาหัวขาวเบียดเข้าไปครับมันหน้าแย่ไปก่อนมัดหน้าแย่โอ้โหซาโตะนี่มีเข่ายาวๆโอ้โหฮุกซ้าย ต้องดูแล้วครับ โอ
โอ้โห้
ยโอ้
เอายังไง
ย หมัดขวา
โอ้โห
ลงเลยโอ้โห
โอ้วันไม่ไหวเรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่รอดครับ จบครับโอ้โห
โอ้โห
ยกแรกครับ2 นาที 13 วินาทีครับพวกเขาล้างแค้นได้แล้วครับ14 ปีที่รอคอยทำสำเร็จครับโอ้โห
โอ้นี่ครับสุดยอดครับ โอ้นี่ครับอย่างหล่ออย่างเท่เลยครับพี่บัวของเราครับ
โอ้ย
14 ปีครับอย่างที่บางติ๊บบอกครับถึงเวลาครับสางแค้นครับ ซาโตะครับพลาดนิดเดียวจริงครับ
ว่าโดนเต็มๆครับเดี๋ยวมาดูครับจังหวะไหนครับ มาดูครับจังหวะถีบไปก่อนครับ ถีบเข้าไปแล้วก็ขวาเต็มๆขาครับโอ้โห
โอ้ จุดสลบครับ โดนเข้าไปครับ
ดูดีๆครับ ปังโอ้โห
นี่ครับ โอ้ต้องบอกว่าระบบการทรงตัวการควบคุม อยู่ตรงนั้นเลยครับนี่ครับ
ปัง โอ้โหหล่นตามหมัดเลยครับ ต้องบอกอุ้ย
ดูอีกทีครับชัดๆครับ โอ้พยายามที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้นะครับ แต่ดูครับมันเต็มขนาดไหนครับอันนี้แต่จังหวะต่อยคล่อมครับก่อนหน้าที่จะโดนครับ
แล้วเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูจังหวะชัดๆจาก super slow motion ของเวิร์คพอยต์กดมาเลย23ขวาเข้าไปปัง
โอ้โห
โอ้โห จุดโฟกัสจุดสลบครับ
เต็มที่จริงๆครับ